สวัสดีครับสวัสดี FC ลาวพัฒนานะครับ ขออนุญาตแก้ไขตัวเลขโดยด่วนนะครับ ไม่คิดว่าจะบวกผิดขนาดนี้นะครับนะไปคนละทางเลยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ ตาม ติดตามแล้วก็เตือนมานะครับนะ ขอบคุณมากเลยครับยังแก้ไขทันนะครับ สูตรของเรา ผิดนะครับตัวนี้นะครับ ลืมบวก1สูตรคือมาจากตัวนี้นะครับนะ4ตัวท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือ4ตัวท้ายบวกกันนะครับ แล้วก็มาบวก1นะครับ ตามสูตรคือตัวนี้นะครับ ชุดนี้ ก็คือบวกกันนะครับ6กับ9เป็น5นะครับ5กับ6เป็น1นะครับนะ8บวก8ก็เป็น6อยู่แล้วนะครับนะ5กับ6เป็น1 1บวก1ก็เป็น2นะครับ2แล้วก็ ลบ2นะครับนะถอยหลังไปเดินถอยหลังนะครับนะ2ลบ2เป็น0 0ก็ ลบเป็น1ก็เป็น9เป็น8นะครับถอยหลังไปแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ ตัวนี้นะครับนะ ขอบคุณที่เตือนมานะครับนะแก้ไขสูตรนะครับยังทันอยู่นะครับนะทีนี้มันก็จะสอดคล้องกับสูตรนี้นะครับ ถ้าสูตรนี้มานะครับเตือนต่อนะครับก็คือจะไปชนที่เลข2นะครับนะนั้นเปลี่ยนตัวเน้นนะครับ เน้นจาก1เนี่ยนะครับมาเป็น2แทนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ปรับมาเลยครับ พอดีมีฝนตกนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับฟ้าร้องนะครับ ก็จะเป็น5 6 7 8 2 0 9 8นะครับนะ ก็เปลี่ยนตัวเด่นไปที่8กับ2นะครับนะมันชน2นะครับ จับคู่ใหม่นะครับ5 2 5 0 5 9 5 8 6 2 6 0 6 9 6 8 7 2 7 0 7 9 7 8 8 2 8 0 8 9 8 8นะครับแอดชอบไปที่8กับ2นะครับก็จะเน้น ตัดแต้มนะครับ แต้มเราชุดเดิมนะครับไม่ผิดนะครับ แต้มเด่นก็จะมี59 68 62 82 80นะครับมีอยู่5ชุดเองนะครับนะแต้มเด่นนะครับแต้มรองก็จะมี50 69 58แล้วก็78นะครับ เบิ้ลก็มีเบิ้ล88นะครับ เรามาตัดกับ ชุดหลักหน่วยเรานะครับหลักหน่วยไม่ผิดนะครับถูกต้องแล้วนะครับ มันก็จะลงท้ายด้วย0ก็คือมี50นะครับ50กับ80นะครับ ลงท้ายด้วย2ก็มี62 72 82นะครับ ท้ายด้วย7ก็มี87นะครับ จริงๆก็มีเยอะนะครับ78นะครับลงท้ายด้วย7นะครับ27 07นะครับแล้วก็97นะครับถ้าท่านใดชอบในเลขตัวนี้เนื่องจาก มันไม่เข้าแต้มนะครับ แอดก็เลยไม่ได้ นำชุด3ตัวนี้มานะครับจะมาเฉพาะ78ที่เป็นแต้มรองนะครับ และก็9เนี่ยมีแค่59นะครับ ก็ชุดที่ลงท้ายด้วย9นะครับก็มีนะครับ59 69 79แล้วก็89นะครับ89ไม่เข้าแต้มแอดก็เอาไม่มานะครับ79ไม่เข้าแต้ม นะครับแต่ท่านที่ชอบก็ ลองดูครับนะ16ชุดนี้นะครับ แอดชอบไปที่8กับ0นะครับ8ตัวทีครับ8กับ2นะครับ ก็จะเน้นไปที่ เลข8เยอะหน่อยนะครับนะ80 82แล้วก็72นะครับ62เนี่ย คิดว่า6ไม่น่าจะเดินแล้วนะครับนะก็เลยไม่ตัดมานะครับ กับเลข5นะครับที่ชอบมีเลข5 5ก็มี50 59 58นะครับ58มันเป็นแต้มรองนะครับ แต้ม3นะครับ ก็คิดว่าติดเลข9เรานะครับก็เลยติดเอา59มานะครับ ก็แก้ไขตัวเลขแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ย่อลงหน่อยนะครับเผื่อท่านใด ไปเก็บตกนะครับแอดอาจจะ ด่วนนะครับ แก้ไขตัวเลขให้แล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาหวังว่า แก้ไขแล้วจะโชคดีนะครับอย่างทันอยู่นะครับขอบคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ